อันที่หนึ่งงานอะไรก็ต้องคว้าไว้ก่อน จะมางอมืองอเท้าเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายง่อยไม่ได้แล้วนะฮะ ชอบไม่ชอบไว้ที่หลัง เอาให้พอประคองตัวให้ได้สักก่อน หารายได้มาสร้างสภาพคล่องให้ตัวเองครับ เชื่อผมเถอะ จะ full time part time ก็ต้องคว้าเอาไว้ สวัสดีครับ โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดรอบสองนี่เล่นเอาชีวิตพวกเรายากลำบากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เมื่อคืนได้คุยกับเพื่อนรุ่นน้องที่โควิดรอบแรกเล่นเอาเขาค้าขายขาดทุนซะป่นปี้ จากกิจการร้านอาหารที่เคยมีถึงสองสาขา พอโควิดครั้งก่อนผ่านไปก็ยุบเหลือสาขาเดียว แล้วก็กัดฟันลุยต่อ เพราะว่าบรรดาพ่อครัวลูกน้องหลายคนเขายังอยู่ เลยสู้ใหม่ หาทุนได้มาอีกก้อนหนึ่งก็มา renovate ร้านเปิดขายอีกหน ยังไม่ทันได้ทุนคืนก็มาเจอโควิดรอบนี้เขาอีก เขาบอกว่าไปไม่เป็นเลยเหมือนกัน อันนั้นก็ว่ากันไปเป็นทุกระดับเจ้าของกิจการ คิดว่าเขาคงหาทางออกของเขาได้ แต่บรรดาน้องๆที่ยังว่างงานหรือว่าเป็นบัณฑิตจบใหม่นี่สิฮะ ตอนนี้มียอดสะสมหลายแสนคนแล้วครับ ยังไม่มีงานทำหรือว่ายังเป็นชาวเกาะ <laughs> เกาะพ่อเกาะแม่กิน เกาะไปนานๆก็ชักกดดันไม่สนุกแล้วสิครับ ยิ่งมาเจอโควิดติดไฟแดงต้องอยู่บ้านช่วยชาติ จะพาหงุดหงิดจิตตกเข้าไปใหญ่นะฮะ ผมว่าเราต้องลุกขึ้นมาแล้วนะครับ และลองเลือกสามข้อนี้ดูฮะ ว่าจะทำอะไรดี อันที่หนึ่งงานอะไรก็ต้องคว้าไว้ก่อน จะมางอมืองอเท้าเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายง่อยไม่ได้แล้วนะฮะ ชอบไม่ชอบไว้ที่หลัง เอาให้พอประคองตัวให้ได้สักก่อน หารายได้มาสร้างสภาพคล่องให้ตัวเองครับ เชื่อผมเถอะ จะ full time part time ก็ต้องคว้าเอาไว้ แล้วก็อย่าให้ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมก็แล้วกัน และอย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในการทำงานด้วยนะครับ ลองนึกดูสิ ผ่านไปอีกสักเทอมหนึ่งมันก็มีคนจบใหม่มาเป็นคู่แข่งเราในตลาดอีก แล้วถ้าเราว่างงานไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไรจะได้เปรียบคนที่จบเลย ตายครับตายแบบนี้ อันที่สอง อะไรที่น่ารู้ก็ศึกษาไว้ก่อน คืออันที่หนึ่งก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะยุคนี้หางานยาก หรือบางทีก็มีปัจจัยอื่นที่ไม่เอื้อให้เรานัก ถ้ายังพอมีทุนมี backup อยู่บ้าง แบบว่ายังไงยังไงก็ไม่อดตายงั้นเหอะ ก็ลองเรียนรู้ในวิชาชีพอื่นดูบ้างนะครับ อาจเรียนทางอินเทอร์เน็ตทาง Google YouTube หรือว่าเข้าคอร์สอบรมในหลักสูตรต่างๆ ไม่แน่นะฮะ อาจเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตก็ได้ เพื่อนผมคนหนึ่งไปศึกษาเรื่องค้าขายออนไลน์ เอาไปเอามาเดี๋ยวนี้ผลลัพธ์เดือนละเป็นแสน ข้างบ้านอีกคนหัดทำขนมเปี๊ยะครับ เรียนจากใน YouTube เนี่ยแหละครับ เรียนแล้วหัดทำขาย เดี๋ยวนี้เห็นว่ากำลังลงตู้อบชุดใหม่อีกแล้ว เขาบอกว่าตู้เก่าเล็กไปอบขายไม่ทัน เออ เอากับเขาสิ อันที่สามหรือไม่ก็ผันตัวเองไปเป็นฟรีแลนซ์ครับ ฟรีแลนซ์เนี่ยก็คือพนักงานอิสระไม่มีบริษัทไม่มีบอสนั่นแหละครับ คนเก่งคอมอาจจะรับทำเว็บทำโปรแกรมบางคนไปรับงานออกบูธขายสินค้าเป็น เอ็ม ซี เป็นพริตตี้หรือว่าไปรับจ้างถ่ายรูปเป็นตัวแทนขายประกันนักเขียนครีเอทีฟวิทยากรโน่นนี่นั่นร้อยแปดฮะก็ว่ากันไปถ้ามีทักษะมีความสามารถนะฮะ อันนี้ก็จะได้เป็นการ upskill อัปเกรดของเราไปด้วย ยังไงยังไงก็อย่าให้เวลาผ่านไปแบบไร้ค่านะครับตั้งหลักให้ดีฮะ ทุกวันขอมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์